สวัสดีครับคุณผู้ชมครับชวนชื่นคาเฟ่กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับด้วยความสนุกสนานครื้นเครงเฮฮานะครับในเวลา 5:30 ตอนเย็นๆแบบนี้นะครับและตลกคาเฟ่นะครับหลายๆคณะจะสลับผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปนะครับเราให้สัญญาว่าเราจะนำตลกที่ดีที่สุดนำเสนอท่านนะครับเป็นตลกคาเฟ่ที่เป็นคณะเรียกว่าตลกคาเฟ่ Never Die ครับไม่มีวันตายนะครับและวันนี้นะครับตลกนะครับเราได้รับเกียรติจากท่านนายกสมาคมศิลปินตลกประเทศไทยนะครับให้เกียรติวันนี้ให้เกียรติกับชวนชื่นคาเฟ่ครับมาแสดงบทตลกให้ท่านได้ชมกันนะครับจะสนุกสนานแค่ไหนนั้นมาพบกับพวกเขาครับกับ ตลกที่น่าดูดูดอกกระโดนและชาวคณะครับ
แม่สนุกสนานกันเต็มที่เลยฮะ
ครับผม
เวลาเย็นๆอย่างนี้สบายใจ
ไม่ไปไหนนี่เปิดเลย
ครับผม
ชวนชื่นคาเฟ่ของเรา
แน่นอนที่สุดเลยโอ้โหวันนี้แต่งตัวหล่อมากเลยนะฮะ
ครับผม
ธรรมดาครับพื้น
โอ้โหพื้นๆต้องเช็ดต้องถูเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ความหล่อความหล่อ
เอาความหล่อเลยฮะ
ก็แต่งตัวหล่ออย่างนี้ไม่ไปไหนแล้วครับตลอดทั้งเดือนมานี่ไม่ได้ว่างเลยฮะ
ครับผม ทำอะไรนะฮะ
มีงานตลอดครับ
โอ้โหเทศกาลบ้านเราเนี่ยเป็นหมายความว่าอะไรนะเริ่มต้นโอ้โหอะไรนะคริสต์มาส
คริสต์มาส
Merry Christmas Happy New Year Good luck to you
โอ้
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
โอ้โหเก่งเก่งเก่งโอ้โหเยี่ยมมากเลยเสร็จแล้วก็มาปีใหม่
ปีใหม่ของเรา
ปีใหม่ก็เสร็จเรียบร้อยมาก็นี่ฮะหมาดๆเลย
อะไรฮะ
วันแห่งความรัก14 กุมภาวันวาเลนไทน์
วันวาเลนไทน์ต้องผมเลยผมชอบเขียนกลอน
เอาหน่อยเอาหน่อย
ก่อนอื่นหยิบเมจิกมาก่อน
โอ้โห
แล้วเขียนที่ไวท์บอร์ด
เมจิกนี่ เมจิกนี่ดินสอ
ปากกา
โอ้กา โอ้
ล่วง
โอ้ล่วงทำเหมือน
เขียน ความรักของพี่เปรียบเหมือนเกลียวเชือก เขารักเราเผื่อเลือกหารู้ไหม
นั่น
เขาไม่รักเราก็แล้วแค้วกันไป มานี่สิ
เดี๋ยวแกก็มานี่ ไม่ไหวเมื่อยโถเอ้ย
กลับมาใหม่ซ่อนอยู่นี่หรือชวนชื่นคาเฟ่จ๊ะเอ๋ตักแก่
นะ โอ้โหเก็บความรักเลยแล้วมีอะไรแหมน่ารักน่ารักบ้างไหมเนี่ย
ครับ
เรื่องน่ารักน่ารักนี่ต้องผมมีฮะ
ครับ ต้องเด็ก
เด็กคนนี้เลยน่ารัก
ยังไงฮะ
ใครๆก็เรียกเด็กน่ารักน่าชัง
เหรอ
เขาเป็นเด็กอัจฉริยะเขาสามารถทำเสียง12ราศีนักษัตรได้
โอ้เรียกมาหน่อยเรียกมาหน่อยเลยฮะ
หนูหนู
หนูหนู
หนูชาลีเอ
เอาไปไหนอะท่านนี้ เออจริงๆอาจจะ
เป็นเด็กที่ธรรมดาไม่ธรรมดา
พออย่างปีนี้ปีอะไร
ปีจอ
ปีจอไหนทำเสียงปีจอ ปีจอ
เห็นไหม IQ สูง
ปีจอ ปีกุล ปีกุลปีฉลู
เบอร์
โอ้โหทำไมเขาเก่งเกินนี่ก่อนเคยเห็นนี่คนที่ทำเสียงคังคกหรือเปล่าเนี่ย
นี่เนี่ยบอกแล้วเด็กอัจฉริยะ
ทำเสียงคังคกอะฮะ
ทำได้ทุกอย่าง
เขาไม่พูดอย่างอื่นเลยเนี่ย
เขาไม่พูดหรอกครับพี่พูดมาใครพูดมาเขาตอบโต้เป็นภาษาคางคก
อ๋อ ขอบคุณครับ โต้ตอบได้ด้วยบ้านอยู่ไหน ฮะ บ้านอยู่ ลาดพร้าวโชคชัยสี่ ห้วยขวาง อยู่ห้วยขวางอยู่ตรงไหน ที่ไหนนะ พระรามเก้า
สุทธิสาร บอกแล้วว่า IQ 187 ฮะ
เหรอฮะ ขอบคุณครับ ท่านที่ชมรายการของเราให้มีความสุขความเจริญโชคดีมีชัยสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ นี่อย่างนี้เดี๋ยวผมให้พบน้องสาวอีกคนหนึ่ง
มีน้องสาวมาอีก
เลยเขาเชิญหนูออกมาหน่อยแล้ว สวยบอกแล้วไม่ต้องห่วงแม่ยิ้มเยิ้มหวานนะป่าเนี่ยน่ารักมากดูเหนือคิ้วยังมีคิ้วนะฮะ โอ้โหผ่ามาชุดมาในชุด
โปงลางค่ะ
อ๋อดีดไหใช่ไหม
ดีดไหค่ะ
ลองดีดแฟนๆดูหน่อยนะ
อ๋ออยากดูเหรอคะ
จ้า
ได้ค่ะได้ค่ะ
ผ่า
สอยสอยพี่น้องมาเบิงสอย งามขนาด <laughs> พี่น้องบ้านเฮาสบายดีบ่ มาเด้อ เออ
โอ้ แกน่ากลัวพวกฉันดีกว่าเนี่ยโอ้โหนี่ลำเสริมสวยมากเลยนะหนูชื่ออะไรคะเนี่ย
ค่ะ หนูชื่อน้องทู
เป็นคนจังหวัดไหน
หนูเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดแต่ไปเกิดที่ฝรั่งเศสไปเติบโตที่คูเวตตอนนี้ย้ายไปอยู่ศรีสะเกษ
โอ้โหเวลาเล่นโปงลางนี่เขามีร้องเพลงด้วยป่ะ
มีสิคะ
เขาจะร้องเพลงอะไร
เขาร้องได้ทุกเพลง
เพลงลูกทุ่งเขาได้ไหม
ลูกทุ่งเหรอคะของแม่ผ่องค่ะ
ไหนลองนิดหนึ่งลองนิดหนึ่ง
โอ้ย
ทำไมน่ะ
อีกแล้วเหรอคะ ยุ่งทุกงานเลยเอาอีกสักเพลงไหมคะ
เหรอ มีเพลงเอาเกี่ยวกับหนาวๆได้ไหม
เกี่ยวกับหน้าหนาวเหรอคะ
ที่ผ่านมา
กอดหมอนนอนหนาว
เอาเป็นไรเป็นไร เป็นไรครับ อ่างหายไหมเนี่ย ตายเลยไม่หาย พ่อดมพ่อดมเอารางวัลมาหน่อยเร็ว
ขอบคุณค่ะ
หายปิดทิ้งเลยพาที่โอ้ร้องดีมากๆเลยใช่เมื่อกี้มีคุยกับใครอยู่เมื่อกี้นะ
พ่ออยู่ไหนคะ ค่ะ พี่สาวค่ะ
พี่สาวมาด้วยสวยไหม
พี่สาวมันอุ้ยน้องสวยขนาดไหนพี่ก็สวยยิ่งกว่านั้นค่ะ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ขอดูเหรอคะ
จ้าจ้า
พี่โชเล่ค่ะ
หน่วยหน้าจริงๆผ่าท่า เอาถือไม้สวัสดีแฟนก่อนโอ้สวยยิงโชเล่
สวัสดีค่ะ
โอ้ โอ้ทำไมเสียงใหญ่เหลือเกินเนี่ยฮะ
เดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยว
ทำไมฮะ
ขอโทษปรับเสียงไม่ทัน เพิ่งจะออกจากสาปามา
ที่ไหนไหนไหนนะ
สาปา
อะไรสปา
สับปะเลอไง
สับปาเรอเอามาปราบเมียเธอเลย สาปาสวยๆอย่างนี้เป็นผีแล้วชาตินี้คนไม่ต้องกลัวผีกันพอดี
โอ้ชื่ออะไรเป็นบอกแฟนนิดนึง
ไม่อยากจะบอกอยากจะให้ทุกคนทายดีหรือไม่ หน้าตาอย่างนี้เหมาะที่จะชื่ออาเลย หนูบอกดีกว่า หนูชื่อนกเขาแมวก็เฮ้ย
โอ้โหน่ากลัวนะ
เนี่ย เด็กคนนี้พูดจาให้หนูเคลิบเคลิ้ม ชื่ออะไร
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ดีกว่านกเข้าแมวไม่ไหว
นก งั้นก็เอาชื่อมาจากฟากฟ้าดีกว่าเหมาะดี ฟากฟ้าชื่ออะไรใครอย่าทายว่าอุกาบาตนะเดี๋ยวตบเลย
โอ้ยรุนแรงเหมือนกันนะคนนี้นะผ่าเนี่ย
จากฟากฟ้าชื่ออะไร ฮะ
หางช้างเผือก
พี่ขาผิวพรรณแบบนี้ไปอยู่ทางช้างเผือกได้ยังไงอ่ะ
ผิวสวยเลยนะ
อ๋อนี่คนเราต้องดูแลผิวพรรณนะคะ
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าจะสวยกันได้พร่ำเพรื่อนะเคล็ดลับต้องมี
จ้า
ใครอยากสวยเหมือนฉันยกมือ
อ๋อทำไงบอกไปเลยทำไง
มีเคล็ดลับบอก
ยังไงฮะ
อาบน้ำแร่ แช่น้ำนม ผสมน้ำมันเครื่อง
เป็นอะไรอะ เป็นอะไร
ที่ฉันสบายใจครับ
สบายใจ
หัว ทำไมมีปลิงเกาะอยู่หน้าผาก
อันนี้ก็เสริมโงเ่เฮงเขา
เสริมโงเ่เฮงเหรอ
เสริมโงเ่เฮงโอ้โหใส่ถุงโอ้โหสวยมากเลยโอ้ถุงน่องถึง
อ๋อค่ะ เฮ้ย อุ้ย แล้วมันแสบมันพี่ดึงจริงๆทำไมแสบมาก
ถุงน่องหรืออะไรเนี่ยถุงน่องอะ
ฮะ ถุงน่องที่เอามาจากญี่ปุ่นนนถักถาวรมา
เมื่อกี้นี่ได้ยินน้องเขาร้องเพลงให้แฟนๆฟังนิดนานๆมาที
อ๋อฉันก็ร้องแต่ฉันไม่ร้องแบบนี้หรอก ของฉันร้องสตริง
ชื่อเพลงชื่อเพลง
เต้ยโศก
นั่นหมอลำไม่ใช่
ไม่จะบอกว่าถ้าเต้ยโศกใครขอมาฉันไม่ร้องนะ
อะไร
ฉันร้องไม่ได้ โอ้ ย โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวขอโทษเดี๋ยวขอปรับเสียงนิดเดียว ซุ่มหมูเซียนกินเหล้าเมาอากวนหมู ทำอะไร
เอาฮะ พอดีพี่น้องทั่วประเทศเขาฟังอาจจะแปลไม่ออกผมจะแปลให้ฟังกันแล้วกัน
อ๋อ
ครับอีกรอบครับ
เธอไปยืนข้างล่างได้ไหม ยืนข้างเธอฉันเตี้ยยังไงไม่รู้ ซุ่มหมูเซียนกินเหล้าเมาอากวนหมู
บรรดาเซียนดื่มเหล้าแล้วชอบรบกวนเพื่อน
บางคนเมาแล้วเจ้าโซตาสมใสผู้สาว
บางคนเมาแล้วชอบทำตาเจ้าชู้ใส่ผู้หญิง
สาวหน้าอ่อนอย่างฉัน
อ่ะ
สาวหน้าอ่อนอย่างฉัน
อ่ะ
สาวหน้าอ่อนอย่างฉัน
สาวหน้าแก่อย่างฉัน
อุ้ยพี่หมูสะดุ้งเลย
ร้องดีร้องดีมากเลย
ร้องดีจริงเหรอ
เดี๋ยวเขาเชิญในห้างหน่อยดีกว่า ในห้างมาด้วยเขาเชิญ
นายห้าง
Mister Water come on
ฝรั่งเลยเหรอ อุ้ยคุณพ่อคุณแม่เคยบอกว่าถ้าฝรั่งนะลูกเอ้ยต้องสูงเพรียว ฮัลโหล
Hello.
ใครพูดอ่ะ
โทรศัพท์โถ่เอ้ยแม่นี่คุยภาษาอังกฤษไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวให้เขาสอนนะอยู่สอนหน่อยนะสอนให้พูดหน่อยนะเราพูดตามเขานิดนะพูดตามเขานิดแล้วขอบคุณแฟนๆด้วย
Good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to the Chuan Chan Cafe.
Welcome to ชวนชื่นคาเฟ่
We hope you have a good time
We hope the good time
and a lot of fun.
And run fun.
One.
We hope you had a good time this afternoon watching the comedy show of Doo Dog Pardon. Thank you very much for coming here. Enjoy the good food, enjoy the good drinks, enjoy being here. That's it for now. Thank you very much.
Goodbye.
ตามเขาออก แม่เขาฟ้องหน่อยครับคนนี้ไม่พูด
สวัสดีครับสวัสดีครับสนุกสนานมากครับ
ไม่ตามเขาเลยพูดคำเดียวท้าย
ทำไมพูดไม่ตามเขาชาลี
เขาพูดยาวไปพี่
อ๋อเหรอครับ อ๋อมีสมาชิกใหม่นะฮะ <laughs> ใช่ไหมฮะสมาชิกใหม่
สมาชิกใหม่
สมาชิกใหม่นะ
ก็เคยเห็นหน้าฉันหรือเปล่าล่ะ
โอ้โชเล่ใช่ไหมครับ
อุ้ยใครๆก็รู้จัก
โอ้แล้วหายไปไหนฮะหลายปี
ฮะ
หายไปไหนหลายปี
หายไป
อยู่ในท่อ
ไม่ใช่แมงลูกน้ำ
ครับตอนนี้คุณผู้ชมครับนี่คือดูดอกกระโดนนะครับตอนนี้โชเล่กลับมาหาอาจารย์เช่นเดิมแล้วนะครับมาสรรสร้างความสุขสนานให้นะฮะขอบคุณอาจารย์ดูดอกกระโดนและชาวคณะนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ชมรายการชวนชื่นคาเฟ่นะครับ
เดี๋ยว พี่ออกมาเหมือนแบบว่าลำไทเก๊กแถวสวนลุมอะไรเงี้ย โอ้โอ้โอ้โน โอ้ย เอาเข้าไป เฮ้ย
ไอเป็นหัวหน้าเผ่ามีสิทธิ์ได้มาเมียลูกสาวข้าไปเป็นเมียด้วย แหมทำเหมือนได้รับตำแหน่งเลยนะจะมีผัวเนี่ยนะ นับได้ไม่ถึง100ก็ไม่ได้เป็นหัวหน้าเผ่า
พี่จะต้องได้เป็นหัวหน้าหมู่บ้านแน่เลย ขอบใจมาก ตำแหน่งหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยนะพี่ต้องได้เป็นแน่เลยอย่าแพ้เขานะเขานะมาแชร์เชียร์อยู่เชียร์อยู่ เป็นหน้าเอเลยไป
อย่าเจ็บอย่าจนนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ หมดเวลาแล้วอย่าโลเลชวนชื่นคาเฟ่โอเคขอลา มองไม่เห็นแสงไฟแดงจ้าหมดแล้วเวลาเราต้องลาจากไป
ฉันที่เอ็นดู ขอบอกให้รู้ไม่รู้ไม่ได้ ไม่ต้องตกใจเรายังมีมากมายไม่ได้ พบกัน สนุกไหมล่ะ